Salam sejahtera. Ahala. Selamat sejahtera. Selamat. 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 Sel ดูสิต้องสุกทีร้านอาหารก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะแต่สวยงามนะคะพี่น้องก็ใหญ่เหมือนกันนะคะทะลุไปด้านหลังครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบาร์นะสุดยอดเออ

เพราะว่าเขาก็จะบุกเป็นอ่าอันนี้นะคะนี่สมมุติคุสมบูรณ์ดังคีดังคี

อร่อยนะพี่น้องแลกสงสัยแก้วเดียวจุกจุดีแล้บต้องกินอย่างมารยาทนะคบพี่น้องแค่นี้ัเูย่นมี่รูแฟนก็สวยนะแต่งหน้า78เออ80 85นะคะ ชิปมาดามไหมแปดสิบห้านะคะนี่คุณพ่อเขาถอดสูตรออกมาแล้วดีก็มีแต่คนที่มีอายุอ่องกันเลยครับพี่น้องผู้ว่าคคนแก่นะอยู่ในเดี๋ยวก็ขอทำเขาอนุญาตเขาพี่นะคะโตใหญ่โอ้โหสวยงามมากครับพี่น้องผู้บรนะ Ya, yeah, I really looking so corona the ta for long. Miss uh, ya book. Uh. Ye ye long only aling chicken to persona of very fatigue. Ah, di hap chue. Ma le hap chue. Di madam moise. Eh moise ka pinong. Oh, you see. Si? Si?

หงงเลยเอาหงงเลยอุ๊ยถเยี่ยมากนะป๊อปอันนี้ก็เป็นพิซซ่านะคะอ่าพิซซ่าเล็กๆนะคะพี่น้องเพราะว่าผสมไส้กับเป็นการ์ดนะคะอ้ม ต้อนร้อนค่ะร้อนใช่ว่าเราจะนั่นสุขบ่ได้โยโยอ่างสักการณชีวอีกสิ่งจะแบบนี้ดูดคุณแม่ใส่ในการรู้ลึกนะฮะฝังคิดนะฮรู้ลึกฝังคิดนุ่มอันนี้การรู้ลึกฝังคิดนะคะคุณแม่ใส่เวลาแกออกงานเทศกาลแมะใส่เออที่เกิดขึ้นมาคนนั้นก็ไม่เอา

การ์ดแล้วเราีดีซีนการ์ดครั้งแรกส่วมาก็จะมีแบบใหญ่ๆนะคะ cát ra pinó chào mừng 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 chào บางเงินต <Yeah>, yeah. hmm. no, mm ั้งหน้ากองมันหน้าหลักก็เลยเปลี่ยนไม่ได้เข้มก็แปดนาทีแล้ก็จะรับเงอร่อยมากนี่พี่น้องยั์สีมา

On David, je kanalový. Dávám mi kávku, dám z kávky, vás dám Haló, je správce Jezušové? Správce Jezušové. Jezušové. Správce Jezušové. Ah, dat is goed. nas. Ah, oké. Okay. Is goed. Heel, mooi mooi, ja, ja, heel ja. mooi, mooi restaurant. Dankjewel. Ja, ja, ja. Ik ben de YouTuber. Ja, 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 dat is Met Reclame. voor u. Ja, veel mensen. De straat. Ten Ah, dat is goed. Ja, ja 40% van uh, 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 yeah. België. Ja. Ja, ผมไม่เยประสบมาแต่มาอีกครเดอกล่าเอ f o m the talk show from t e อ่ for n e w ดเวล์าอืมุ๊บดังโฆษณาให้เขาด้วยนะคะเจ้าของร้านเขาจะได้ไม่ว่าเราขอนาตดยะลอนสวยค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาจะบุกไวเน